โอเคครับทุกคนคือวันนี้นะครับพี่มีคอนเทนต์ใหม่นะครับผมก็คือเอาง่ายๆครับวันนี้คนดังอะครับแห่งเมืองสุพรรณส่งของไม่ใช้ไว้คนดูนี่
อ่า อ่า
มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลยครับว่ามันจะเป็นของรถคันไหนในบ้านพี่นะครับนี่นี่ อันดับแรกเลยเขาก็จะมีคู่มือการใช้งานสารจากคนนำทาง
โอ้
เวลามึงซื้อเหี้ยอะไรของนายเฮงก็ตามมีให้อ่านตำราว่าประกอบยังไงไล่หายังไงอะไรอย่างเงี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอเคครับขอการสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายยุโรปทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผม
อ้าวเฮ้ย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 
อะไรอะไร
อะไรอีกอะไรอีก
อินฟินิตี้แบงค์ครับคือคนดูครับอันนี้คือแฟนใหม่ของพี่เอง
ไม่ใช่แล้ว อันแน่
เฮ้ย
ดูหน้าเมียด้วย
โอเคครับทุกคนคือวันนี้นะครับพี่มีคอนเทนต์ใหม่นะครับผมก็คือเอาง่ายๆครับวันนี้คนดังอะครับแห่งเมืองสุพรรณส่งของไม่ใช้ไว้คนดูคือพี่ก็เลยแบบว่าส่งแบบไม่ใช่แม่แอคหรอกก็คือแบบเขาจะให้ฟรีแต่เราก็แบบว่าเป็นคนรวยไงเราก็เลยต้องแบบบวกมาแบบเก้าพัน
<laughs> อ่า
point พี่ก็เลยแบบเนี่ยครับน้องๆเนี่ย
ไหน โอ้โห
มึงเห็นอะไรหรือเปล่า
เห็นละ
นี่
อ่า
นี่คือท่อไอเสีย
เย็ด
มึงเชื่อกูไหมวะ
เชื่อ
กล่องแบบนี้ไม่น่าเป็นฝาสูบหรอกนะมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลยครับว่ามันจะเป็นของรถคันไหนในบ้านพี่นะครับไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรนะครับก็
ผมดูทรงแล้วมันน่าจะเป็นรถของผมอะพี่
เฮ้ยมึงพูดเยอะเอาง่ายๆเนี่ยคือกูบอกเลยว่าท่อเฮงสุพรรณเนี่ย
อืม
เป็นท่อที่ดีมากๆเลยนะเว้ย
ได้เหรอ
ใช่
ไหน
ดีจริงๆก็
พี่เปิดมาเลย
ดีเพราะว่ากูไม่ได้ซื้อเขาให้ฟรี
เออ
พูดเล่นท่อเขาดีจริงนี่เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเลยครับท่อเฮงสุพรรณมึงว่าใช่ท่อไหม
ท่อแหมทรงอย่างเงี้ย
ตรงนี้ท่อนะไม่มีอย่างอื่นหรอกก็คือเอาง่ายท่อนะเฮงนะครับใครก็สามารถสั่งซื้อที่ที่เฮงสุพรรณเลยนะครับถ้าทักไปแกจะไม่ค่อยตอบหรอกแต่จะเป็นเมียแกตอบนะครับ
เฮ้ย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  อุ้ยทำไมคอเล็กจังเลยพี่
เอ้ยมันเป็นสูตรของทางร้านไม่เล็กนะเดี๋ยวกูวัดคอให้ดู
เออ
เอาง่ายๆคอเนี้ยกูบอกเลยว่าหาเบอร์เนียแป๊บอ๋อนี่เบอร์เนียอยู่นี่อ๋อไอสัตว์มึงนี่แอบไว้เหรอนี่เดี๋ยววัดให้ดูครับคนดูคอยี่สิบแปด
อ๋อ เออ
ถ้าคอยี่สิบแปดเนี่ยเราจะใช้ลูกได้ไม่เกิน ห้าสิบแปดมิลนะเพราะว่าถ้าเป็นห้าสิบเก้านี่ต้องคอสามสิบละเพราะพวกเราใช้คอใหญ่นะครับแต่รถคันนี้ใช้คอยี่สิบแปดเหมือนกันเดี๋ยวถอดทิ้งแล้วมันใช้ไม่ได้
อืม เออ ถอดมันใช้ไม่ได้
ดูนี่ครับท่อนต่อไปกูให้ทายมึงคิดว่าเป็นท่อสีอะไร
<laughs> สีดำดิ เย็ดสีเหี้ยโอสีเงินสีดิบอีกแล้ว
ไม่มันเป็นสแตนเลสไอ้โง่นี่คือสแตนเลสเว้ยมึงรู้จักปะ
อ๋อ ไหน รู้
รอยเชื่อมอาร์กอนแล้วมึงดูโลโก้ด้วย
ไหนไหน
นี่เชื่อมอาร์กอนมึงเห็นไหม
เย็ด
ไทเทเนียมนี่หว่า
โอ้ พี่เชื่อมเป็นเปล่า
เฮ้ยระดับกูเชื่อมได้แล้วนี่ครับท่อเฮงสุพรรณเอชทู
เออ เย็ดเก้
สุพรรณบุรี
โอ้ไม่ได้แอคอะไรอยู่ละ
นี่เลยอันนี้คือชุดแรกนะครับที่น้าเฮงส่งมานะครับก็อันนี้ผมบอกเลยว่าผมเสียตังค์ซื้อนะครับผมไม่ได้ขอเข้ามาใช้นะครับก็จริงๆแล้วอ่ะก็ขอเข้ามานั่นแหละ
ใบเท่าไหร่ใบเท่าไหร่เผื่อคนอื่นสนใจ
ก็ทักไปถามน้าเฮงเองดิ
อ๋อ
เออของกูซื้อมาได้เลยราคาถูกเว้ยกูบอกเลยถามว่าทำไมถึงไม่ขอเขาฟรีเขาให้ฟรีทำไมถึงไม่เอาก็ของเขาดีไม่จำเป็นต้องแบบขอฟรีอะครับ
เย็ด อืม
อืมประมาณนั้นนี่มานี่ แล้วนี่มึงว่ากล่องอะไรเฟรมอุ้ย
เฮ้ย
ลูกใคร
ลูกกู
ลูกมึงเป็นไร
แตกเหี้ย
มันแตกเพราะคอท่อมันไม่พอมันแน่นเกินนี่นี่
เออ
อันดับแรกเลยเขาก็จะมีคู่มือการใช้งาน
ใช่หรือเปล่า
สารจากคนนำทาง
โอ้โห
ซึ่งเวลามึงซื้อเหี้ยอะไรของนายเฮงก็ตามเขาจะมีของให้หมดเลยมีให้อ่านตำราว่าประกอบยังไงไล่หายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือนายเฮงเขาก็จะมีอันนี้ผมไม่เปิดให้ดูแล้วกันนะครับสงวนลิขสิทธิ์ใครอยากได้ก็ลองไปซื้อของเขาดูนะครับผมก็บอกให้ถ้านายเฮงได้ดูคลิปนี้นะครับไม่ได้อะไรนะครับก็ขอฟรีเถอะนะครับเพราะไม่มีค่อยมีจะมีตังค์หรอกเนี่ย
เหี้ยแล้วเนี่ย อืม เออ
อันนี้ให้ทายว่าคืออะไร
โอ้ยดูอย่างนี้ก็หัวหัวร้อยยี่ห้าแล้ว
ฝาสูบไอเฟรมกูบอกเลย
เออ
เฮ้ย
อะไร
มีสติกเกอร์ด้วย
เอาเยอะมาเขาแจกเยอะจังวะ
นี่ไงบ้านกูมีอยู่แล้วสติกเกอร์มีเยอะแล้วครับถ้าน้องๆอยากได้สติกเกอร์เฮงสุพรรณนะครับก็ไม่ต้องทักหากูนะครับไปซื้อของที่เขาก็ได้แน่นอนเพราะพี่เก็บไว้แบบให้เด็กๆแถวบ้านนะครับผม
เออ เออเย็ด
เย็้
ฝาลูกอะไรดูสิ
โอ้โหเขียนขนาดนี้ก็ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องวัดแล้วมั้ง
อ๋อ
ห้าแปดห้าเจ็ด ห้าเจ็ดวะห้าเจ็ดยี่แปดยี่สี่คำว่าห้าเจ็ดยี่แปดยี่สี่คืออะไรคือวาล์วยี่แปด
ห้าเจ็ดซอยยี่แปด เย็ด
วาล์วไอดียี่แปดเห็นไหมวาล์วไอเสียยี่สี่ ประมาณนี้ ถามว่าวาล์วเขาทำดีไหมเราจะเช็คแบบนี้ครับ อุ๊ย
เอา
ฟังดิเสร็จ อุ๊ย
เย็ด
อ่าเดี๋ยวเช็คไอเสียเช็คไอเสียหน่อย อุ๊ย
โอ้ยนี่มันฝา
อันนี้คือหลอดหลอดพอดีและหลอดหลอดโอเคมากจะดังอย่างงี้
หลอด เพิ่งโดนเปิดซิงปะเนี่ย
น้ำลายกระเด็นในสัตว์นี่ได้ด้วย อือหือ ไม่ดังพวะ ได้ยินไหมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็วิธีการเช็คฝาก็เช็ควาล์วก็คือ ถ้าสมมติว่าเรา เรากดเรากดลงไปครับแล้วมันดังสวนป้องขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าไม่ตรงแต่ถ้ามันดังแบบรอบๆป้งโป๊ะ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 อย่างเงี้ยแสดงว่ามันตรงนะครับก็อันนี้เป็นฝาลูกห้าเจ็ดไอ้เหี้ยเฟรมมึงรู้ไหมว่ากูมาใส่คันไหน
มาใส่บักเถิกไง
มึงรู้ได้ไง
ก็เพราะเราจะทำ story ห้าเจ็ดกันไง
มึงสู้กูไม่ได้หรอก
เอ้ยพี่รู้รู้รู้ได้ไง
อันนี้เป็นเสื้อสูบ
ไหน
ลูกสูบเขาไม่ให้มาเขาให้แต่เสื้อกูมา
เอาพี่ขึ้นเองเลยดิ
ใช่เขาบอกว่าระดับสจทำลูกเองไปเลยเขาว่าอย่างเงี้ยกูก็เลยบอกอ้าวนะ
เออ
แล้วกูจะทำแรงไหมเพราะเราไม่รู้ว่ามันขนาดไหนก็ต้องมาวัดอันนี้คือเสื้อน่าจะเป็นเสื้อห้าเจ็ดป่ะไอเฟรม
โอ้ใช่แล้วล่ะพี่เอ้ยมันเขียนมาตั้งแต่นั้น
เดี๋ยวกูวัดก่อน
โอ้โห
ห้าสิบเจ็ดมิลเฟรม ใช่ครับเป็นชุดห้าเจ็ดน้องๆก็จะงงว่าชุดนี้คืออะไรคือชุดวัดองศาของพี่นะครับไม่ได้แอคอะไรอยู่ละอันนี้อ่าอันนี้อะไรเอ่ยไอเฟรมแกแกแบบจัดมาครบชุดเลยว่ะ
ทำ ไหน โอ้โหเรือนด้วยเฮียให้เรือนมาด้วย
นี่คือเรือนซี บี เรือน ซี บี แท้หรือเปล่า ดูก่อน โอ้โหเรือนแท้
เรียบร้อย
สังเกตว่าเรือนแท้ดูยังไงนี่ครับมันจะเขียนตรงนี้ว่าเคหิน
เคฮิน
แล้วก็เวลาเราส่องไปเนี่ยส่องใส่แสงเนี่ยแสงมันจะลอดทั่วเลยนะครับคือกูก็ไม่เข้าใจว่าเรือน ซี บี อาร์ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ก็นี่แหละเรือน ซี บี อาร์ ประมาณนี้นะครับผมก็ดูเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกอันนึงมีมีอีกถุงนึงไม่รู้ว่าเขามีอะไรให้เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มีอะไรอีกไหมเนี่ย
เชด
อะไรอ่ะ
ไม่บอกเว้ย
ของ
เย็ด นี่ครับ นี่คือหัวฉีดหัวฉีดครับก็คือแกเขียนว่าหัวฉีด
อือหือ
หก เค เอส สาม อ๋อใช้ หก เค เอง
อือหือ
นะครับแต่เป็น เอส สาม ด้วยก็คือจะเป็นรหัสอะไรของเขาไม่รู้แล้วก็จะมีแคมมาสองตัว ซึ่งเป็นแคม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เจ็ดจุดศูนย์ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Mark ทู นะครับก็อันนี้จะเป็นของเฮงสุพรรณทั้งคู่เขาก็จะให้เรามาลองเอาว่าอันไหนไวกว่ากันอันไหนวิ่งดีที่สุดก็เอาอันนั้นนะครับเฉลี่ยสำหรับตัวเรานะครับจะบิดคงบิดคำแล้วก็เรื่องของเราอันนี้คือสปริงวาล์วผมเช็คแล้วน่าจะเป็นสปริงวาล์วในโซนิกสปริงนอกแต่งชุดนี้ ในโซนิกนอกแต่งแน่นอนประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วคือน้าเฮงก็ส่งมาให้กูแค่นี้แหละนี่ครับคนดูก็น่าจะมีแค่นี้นะครับเห็นไหมครับหมดแล้วนี่ก็จะมีเสื้อแล้วก็มีนี่มีนี่มีแคมสองตัวมีนี่อันนี้ไม่ใช่นี่อันนี้แล้วก็ท่อเป็นไงแอคหรือเปล่านี่เป็นไงเฟรม
อืม อืม
น้องๆก็จะอยากเห็นสภาพรถกันแล้ว
แอกไหม รถอยู่ไหน
เดี๋ยวกูไปเขียนให้ดูแป๊บเดียว
ไป เฮ้ยเบรกดิเบรกดิโอ้ย
ไอ้เหี้ยรถรถมันลื่นอะ
เมื่อกี้ ไอ้ห่า
มาแล้วว่ะไอ้เฟรม
เออบักเถิกอะบักเถิก
ใช่บักเถิกกับชุดของเฮงสุพรรณมึงคิดว่าไงวะ
ก็น่าจะ
มึงคิดว่ากูแอคหรือเปล่า
ไม่ได้แอคหรอกก็คือดูทรง
ฮะ มึงคิดว่ามึงจะสู้คนอย่างกูได้ไหมวะ
ไม่ได้อ่ะ
มึงกากไง
เฮ้ย
คือมึงกากอะ
เผลอๆผมอาจจะนำพี่ก็ได้
รถคันไหนวะ
ก็เนี่ยแหละร้อยยี่สิบห้าเลยแหละหืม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  ผังหมดกล้องไงเฮีย
สัตว์ ไม่ได้แอคมึงเอาไงรถมึงเอางี้ดีกว่าห้าเจ็ดเนี่ยคุยกันไว้ว่าเดิมพันคนละหมื่น
เออ ใช่
ในระยะทางหนึ่งกิโลใครแดก
ใช่ เออใครแดก
ก็คือแดกหมดทั้งกอง
เออเอาดิ
ใครได้ที่สองก็บวกมาหนึ่ง
เออ
ใครได้ที่โหลคือ ฟันกูเหลืองไหม
เหลือเตอะ
ฟันทองไอสัตว์กูเป็นคนรวยนะก็ใครที่ได้ที่โหลคือไม่ได้เลยเลยนะเว้ย
เออ
แต่ว่าศึกแข่งศักดิ์ศรีเราจะมีแค่สามคนมีมึงมีกูมีไอเกมก็อยากจะท้าไอเฮียซิปด้วยอ่ะหรือว่าออฟแอปอสุรดะว่าแบบว่าห้าเจ็ดอย่างเงี้ย
เอา เขามีหรือเปล่าห้าเจ็ดอ่ะเออ
มีหรือเปล่าหรือถ้าไม่มีรถก็แบบก็นั่งเล่นอะไรอยู่บ้านต่อไปอะไรเงี้ยคือคือแบบไม่ได้เข้าร่วมสำหรับพวกเรานี่เน้นเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบนะ
เออ ใช่แล้วฝากฝากหมายสารไปถึงช่างออฟด้วย
เพราะว่า กระจอกช่างออฟอะคือแบบทำมาเหอะห้าเจ็ดที่บอกว่าวิ่งร้อยเจ็ดสิบ
อุ้ย
จี อะอยากจะเจอว่ะอยากจะเห็นว่าทำได้จริงหรือเปล่าวะนี่
เออ
ผมบอกเลยชุดนี้ลูกสูบผมขึ้นเองด้วยเอาจริงๆแล้วช่างเฮงน่าจะส่งลูกมาเดิมๆแล้วให้กูมาทำเนาะ
เออง่าย
สรุปกูต้องไปหาลูกอีกนะเอาอย่างนี้นี่เรามีลูก <coughs> ลูกเป็นลูกนี้
ๆไหน
นี่ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับผมเลือกใช้เป็นลูก แอล เอช เค นะครับผมแต่ว่าลูกอันอื่นผมก็ใช้เหมือนกันประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่ครับ
เอา
ผิดลูกผิดลูก
ชิบหาย
นี่นี่ต้องลูกนี้ลูกนี้เมื่อกี้กูเอาลูกห้าแปดออกมาไอ้เหี้ยนี่ลูก
เออ
แอล เอช เค เป็นอย่างนี้ดูครับ นี่เห็นบอเขาให้มาเฮ็ดเอง
เห็นแล้ว เออ
มาสีแมงเนี่ยกูจะเฮ็ดแบบไหนกูจะเฮ็ดแห้งเลย แต่ว่าเดี๋ยวก็โทรสอบถามบอแล้วกันนี่เดี๋ยวใส่ให้ดูว่ามันห้าเจ็ดจริงหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย อ่าตกมาไม่คุ้มนะซื้อใหม่นะ
ตกมาก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเรามันสุลต่านไงไอ้เฟรม
เออ
มึงรู้ไหมว่าลูกเนี้ยกูได้มาเนี่ย at เอส ซี จี เก้า ที เอช คอม นะ
เย็ด
นี่เอาได้ใส่ให้ดู
โอ้โห
พอดีเป๊ะ
เย็ด
ไม่ได้แอคอะไรอยู่ละ
ฟิตไหม
ฟิตเหมือนลุย นี่ฟิตมากเห็นไหมวัดระยะปั๊บเราก็เอาตามที่เราชอบนี่ครับประมาณนี้ใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามที่ที่กดติดตามเฟซบุ๊กที่โชคบุตรจันทร์นะครับฝากถึงช่างเฮงสุพรรณด้วยไว้ถ้าผมทำอะไรเสร็จวันไหนผมจะยกไปเสิร์ฟที่อู่ช่างรถช่างคันไหนแรงที่สุดในร้านที่เป็นห้าเจ็ดผมขอเสิร์ฟกับรถผมหน่อย ได้ไหมฝากถึงช่างเฮงด้วยได้ข่าวว่าแถวนั้นแจ๋วอืมแถวนี้ก็แจ๋วเหมือนกันประมาณนี้นะไปแล้วทุกคน